โรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มณฑลทหารบกที่ 27 ขออนุญาตนำเสนอ ระบบรายงานสุขภาพอัจฉริยะกำลังพลกองทัพบก KPF Real Time Soldier Health System ตามนโยบายสั่งการของผู้บัญชาการทหารบก ที่ให้ความสำคัญด้านการดูแลสวัสดิการ และการสร้างเสริมสุขภาพกำลังพลของกองทัพบก ให้มีความชัดเจน ถูกต้อง เข้าใจผู้ใต้บังคับบัญชา แก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสม เพื่อให้สามารถใช้ศักยภาพในการพิทักษ์ราชัน ปกป้องประชา รักษาแผ่นดิน อย่างเต็มประสิทธิภาพ ให้มีความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อยในทุกด้านอย่างยั่งยืน ต่อเรื่องดังกล่าว พลตรีธวัชชัย แจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 ได้รับนโยบายสั่งการนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม โดยการนำระบบรายงานสุขภาพอัจฉริยะกำลังพลกองทัพบก KPF Real Time Soldier Health System เข้ามาใช้เพิ่มประสิทธิภาพ ด้านการเฝ้าระวังป้องกันโรค ป้องกันความเสี่ยงด้านสุขภาพของกำลังพลในการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ซึ่งโปรแกรมดังกล่าวกำลังพลของโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงของมณฑลทหารบกที่ 27 เป็นผู้พัฒนาขึ้น โดยอยู่ภายใต้การดูแลและการนำของพันเอกชูศักดิ์ลิ้นทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่าย การทำงานของโปรแกรมเป็นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย Smart Hospital Solution ร่วมกับการวิเคราะห์ PDCA มาประยุกต์ใช้กับระบบการดูแลกำลังพลทหาร ในเขตพื้นที่ 3 ค่าย คือค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ค่ายประเสริฐสงคราม และค่ายบดินทร์เดชา รวมทั้งกำลังพลบางส่วนที่ปฏิบัติราชการสนาม ณ เขาพระวิหารอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ห่างจากโรงพยาบาลค่ายเป็นอย่างมาก จากปัญหาดังกล่าว โรงพยาบาลค่ายที่เป็นโรงพยาบาลขนาดเล็ก แต่มีกำลังพลทหารและระยะทางของการดูแลที่ค่อนข้างไกล นอกจากระยะทางแล้ว ระยะเวลาในการรายงานผลที่ล่าช้า การรายงานผลตรวจสุขภาพเป็นกระดาษ ใบนัดตรวจเป็นกระดาษ ต้องส่งผลทางไปรษณีย์ การรายงานผลเข้าใจยาก กำลังพลไม่สามารถแปลผลตรวจเองได้ ก็มีผลต่อการเฝ้าระวังป้องกันโรคของกำลังพลเช่นกัน โดยเฉพาะผู้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรค ส่งผลให้เกิดการเสียชีวิต หรือเกิดโรคเรื้อรังได้ นวัตกรรมนี้เป็นระบบการสื่อสาร2ทาง สามารถเข้าถึงข้อมูลการตรวจรักษาโรค การตรวจสุขภาพ และผลการคัดกรองภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้อย่างครบวงจร แบบเรียลไทม์ โดยที่กำลังพลไม่จำเป็นจะต้องมาโรงพยาบาล เช่นข้อมูลการตรวจรักษาโรค การรับยา การตรวจแลบ เอ็กซเรย์ CT สแกน การนัดหมาย และข้อมูลการตรวจร่างกายประจำปีเป็นต้น เพื่อให้กำลังพลสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของผู้ที่มีภาวะความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้ คัดแยกกลุ่มเสี่ยงให้กำลังพลผ่านระบบการประมวลผลด้านสัญลักษณ์สี เข้าใจง่าย เกิดการเรียนรู้ด้านปัจจัยเสี่ยงได้ด้วยตนเอง การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันโรคได้อย่างถูกต้อง และนำผลที่ได้รับไปสู่หน่วยต้นสังกัด ทำให้หน่วยต้นสังกัดทราบผลการคัดกรองได้อย่างรวดเร็ว เนื่องจากลดระยะเวลารอคอยผลการตรวจสุขภาพ จาก 3 วันเหลือเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้น ก่อให้เกิดความร่วมมือในการปฏิบัติได้ยิ่งขึ้น รวมไปถึงโรงพยาบาลค่าย สามารถดำเนินการป้องกันโรคได้อย่างรวดเร็ว มีระบบการป้องกันแบบเชิงรุก สามารถประมวลผลได้อย่างรวดเร็ว และนำข้อมูลการส่งต่อหากเกิดผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องกำลังพลปฏิบัติราชการสนามที่มีผลการวินิจฉัยว่าเป็นโรค สามารถเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลในพื้นที่ใกล้เคียงได้ อย่างทันท่วงที ลดการเกิดปัญหาด้านการสื่อสารข้อมูลผู้ป่วย ระหว่างหน่วยกับโรงพยาบาลค่าย กรมแพทย์ทหารบก และโรงพยาบาลอื่นๆ อีกทั้งยังสามารถขยายผลต่อยอดระบบ เพื่อเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นๆของกองทัพบกนำไปใช้ได้ เพื่อรวบรวมข้อมูลสรุปผลนำไปสู่ Big Data ของภาพรวมการดูแลกำลังพลได้ทั้งประเทศ ลดปัญหาการสูญเสียชีวิตกำลังพลกองทัพบก สามารถตอบสนองต่อนโยบายผู้บัญชาการทหารบก Smart Soldier Strong Army ได้ นอกจากนี้ระบบรายงานสุขภาพอัจฉริยะกำลังพลกองทัพบก KPF Real Time Soldier Health System ยังเป็นนวัตกรรมแรกที่ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นจากกำลังพลของหน่วย ที่มีความสามารถในการพัฒนาโปรแกรมทำให้ประหยัดงบประมาณในการจัดจ้างบริษัทเอกชนภายนอก ซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ช่วยลดการใช้งบประมาณของหน่วย เช่นการใช้สป3ในการเดินทาง ลดค่าใช้จ่ายกำลังพลประมาณ 5,671,664 บาทต่อปี และช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟู และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ โดยการลดการใช้กระดาษทำให้โรงพยาบาลค่ายมีระบบวิธีการและมีความยืดหยุ่นเหมาะสม กับบริบทการพัฒนาประเทศ ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และเป็นการช่วยขับเคลื่อนกองทัพบกให้พัฒนาไปสู่ยุคดิจิตอลไทยแลนด์ 4.0 ต่อไป